สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคารีวิววันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถ SUV รุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังจับตามอง นั่นก็คือ KGM Korando รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถอเนกประสงค์ที่ถูกพัฒนาให้มีความทันสมัยมากขึ้นทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและประสบการณ์การขับขี่เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน การเดินทางไกลและการใช้งานแบบครอบครัวอย่างแท้จริง คลิปนี้เราจะพาไปสัมผัสแบบละเอียด ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกภายในห้องโดยสารสมรรถนะไปจนถึงความรู้สึกในการขับขี่จริงแบบครบๆ เริ่มจากภาพรวมภายนอกของ KGM Korando ปี สองพันยี่สิบหก ต้องบอกเลยว่าดูเปลี่ยนไปในทิศทางที่ทันสมัยและพรีเมียมมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแรงและมีเอกลักษณ์ ไฟหน้าแบบเลดถูกออกแบบให้เรียวคมให้ความสว่างชัดเจนทั้งเวลากลางวันและกลางคืน เส้นสายบนฝากระโปรงหน้าถูกเพิ่มมิติให้ดูบึกบึน สื่อถึงความเป็น SUV ที่พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ กันชนหน้าดูสปอร์ตมากขึ้นแต่ยังคงความสุภาพเหมาะกับทั้งการขับในเมืองและออกทริปต่างจังหวัด เมื่อมองจากด้านข้างตัวรถมีสัดส่วนที่ลงตัวเส้นสายตัวถังดูต่อเนื่องตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านท้าย ซุ้มล้อถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูสปอร์ตและมั่นคง กระจกบานข้างขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ และยังทำให้ห้องโดยสารดูโปร่งโล่ง ราวหลังคาถูกติดตั้งมาให้ช่วยเพิ่มความสะดวกสำหรับคนที่ต้องการบรรทุกสัมภาระหรืออุปกรณ์สำหรับการเดินทาง ด้านท้ายของ Korando ปี สองพันยี่สิบหก ดูเรียบหรูและทันสมัยไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดได้ง่ายพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายถือว่ากว้าง เหมาะกับการใช้งานหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางใกล้กับครอบครัวกันชนท้ายออกแบบมาให้ดูแข็งแรง ช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อต้องใช้งานในเส้นทางที่ไม่เรียบ เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารสิ่งที่สัมผัสได้ทันทีคือบรรยากาศที่ดูทันสมัยและให้ความรู้สึกคุณภาพดี วัสดุภายในถูกเลือกมาอย่างเหมาะสม มีการใช้วัสดุนุ่มในจุดที่สัมผัสบ่อย เบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี นั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร เหมาะกับการเดินทางไกลโดยไม่รู้สึกเมื่อยล้า เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าในบางรุ่น เพิ่มความสะดวกในการปรับตำแหน่งให้เหมาะกับแต่ละคน แผงคอนโซลหน้าออกแบบให้ดูเรียบแต่ทันสมัย หน้าจอมาตรวัดดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่ได้ชัดเจน อ่านง่ายหน้าจอกลางระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทาง และระบบความบันเทิงต่างๆ การใช้งานลื่นไหล ไม่ซับซ้อนระบบปรับอากาศทำงานได้ดีกระจายความเย็นทั่วถึงทั้งห้องโดยสาร ช่วยให้ทุกที่นั่งรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง พื้นที่โดยสารตอนหลังของ Korando ปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าทำได้ดีในระดับรถกลุ่มนี้ พื้นที่วางขากว้างพอสำหรับผู้ใหญ่ พื้นที่เหนือศีรษะไม่อึดอัดเบาะหลังนั่งสบายเหมาะกับการเดินทางทั้งใกล้และไกล นอกจากนี้ยังสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ ทำให้การใช้งานมีความยืดหยุ่นตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและคนที่ต้องการพื้นที่บรรทุกของ ในด้านสมรรถนะ KGM Korando ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ที่เน้นความสมดุลระหว่างพละกำลังและความประหยัด การออกตัวทำได้ดีการตอบสนองของคันเร่งนุ่มนวลเหมาะกับการขับในเมืองเมื่อใช้งานบนทางหลวงก็ยังให้พลังที่เพียงพอสำหรับการแซง ระบบเกียร์ทำงานได้ราบรื่นไม่กระตุกช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างสบายและผ่อนคลาย ช่วงล่างของรถถูกเซตมาในแนวทางที่เน้นความนุ่มนวลเป็นหลัก แต่ยังคงความมั่นคงในการเข้าโค้ง การดูดซับแรงสะเทือนทำได้ดีเมื่อขับผ่านถนนครุขระทำให้ผู้โดยสารไม่รู้สึกกระด้าง พวงมาลัยให้น้ำหนักกำลังดีควบคุมง่ายไม่หนักหรือเบาจนเกินไปเหมาะทั้งผู้ขับมือใหม่และผู้ที่มีประสบการณ์ ระบบเบรกให้การตอบสนองที่มั่นใจ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ประสบการณ์การขับขี่จริงของ Korando ปี สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกเป็นมิตรกับผู้ขับ ห้องโดยสารเงียบเสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดทอนได้ดี ทำให้การเดินทางไกลไม่เหนื่อยระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ถูกติดตั้งมาอย่างครบครัน เช่นระบบควบคุมเสถียรภาพระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบเตือนต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ในเรื่องของความคุ้มค่า KGM Korando ปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็น SUV ที่ให้สมดุลที่ดีระหว่างดีไซน์ การใช้งานและสมรรถนะเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถคันเดียวที่สามารถตอบโจทย์ได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมือง การเดินทางไกล หรือการใช้งานแบบครอบครัวอุปกรณ์ที่ให้มาถือว่า ครบเมื่อเทียบกับระดับราคา และยังมีภาพลักษณ์ที่ดูทันสมัย ไม่ตกยุคง่ายสรุปแล้ว KGM Korando รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถ SUV ที่พัฒนาได้อย่างน่าสนใจ ให้ทั้งความสบายความมั่นใจ และความอเนกประสงค์ในคันเดียวเหมาะกับคนที่ต้องการรถใช้งานจริง ขับง่ายนั่งสบาย และมีดีไซน์ที่ดูดี หากคุณกำลังมองหา SUV รุ่นใหม่ในปีนี้ Korando คันนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ควรเก็บไว้พิจารณา สำหรับวันนี้ช่องคารีวิว ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ